สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์อีกตามเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พามาต้มจ้า ต้มไก่เนาะจ้าเนาะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ้า ต้มน้ำรอเดือดแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าไก่ของเฮา มาใส่ไก่เลยจ้าพี่น้อง นี่น่องไก่กับตีนไก่เนาะจ้าเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า พูดบ่สุภาพจ้ะ อันนี้จ้าขาไก่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ไก่เฮาก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาต้มกันไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่ามันจะเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า มาเบิ่งไก่กันจ้า เปื่อยแล้วจ้า ต้มจนเปื่อยแล้วจ้า มาตักฟองออกเนาะจ้าเนาะ ตักฟองออก นี่จ้าพี่น้อง เปื่อยดีขนาดจ้านี่จ้า ใส่มะขามเปียกนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาบ่มีอัน หาเบิ่งตลาดมันบ่มีอันใบบักขามอ่อนเนาะจ้ะ ใส่มันอันนี้แล้วจ้ะ ใส่มะขามเปียกไปเลย แซ่บคือกันล่ะจ้ะ ใส่แค่นี้ไปก่อนเนาะจ้ะ ย้านมันเปรี้ยว แต่นี่ก็คิดว่าสิเปรี้ยวอยู่นี่ จ้าพี่น้อง เฮาใส่เกลือไปแล้วจ้า ใส่ผงปรุงรสค่ะ รสดีเนาะจ้าเนาะ เปื่อยดีละจ้าไก่ของเฮา ผงนัวจ้ะผงนัว นี่จ้าก็สิมีพริกแดงนะจ้ะเฮาทุบเอาจ้ะแล้วก็หอมแดงจ้ะทุบแล้วแล้วก็ ต้นหอมผักชีจ้าเดี๋ยวเฮามาใส่กันเลยจ้ะ พี่น้องจ้าบ่มีเขือเทศด้วยจ้ะ มะเขือเทศไม่มีนะคะเพราะว่าลืมซื้อค่ะไปซื้ออีกไม่ได้จะฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตกขาดของแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มีซ้ำใดเฮาก็ใส่ซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้ะ ต้มยำไก่ของเรา หน้าตาเป็นแบบนี้ละจ้าพี่น้อง เปื่อยดีขนาดจ้ะ ค่ะพี่น้อง ต้มยำไก่เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำแจ่วพริกสดจ้ะ ตำแจ่วพริกสดกับ หัวหอมแดงเนาะจ้ะเนาะตำแจ่วปลาแดกปลาร้าจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะให้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ